สวัสดีค่ะ วันนี้จะตามรอยเที่ยวแปลรักฉันด้วยใจเธอกับ The Memory at OnOn Hotel ตั้งอยู่ที่เลขที่ สิบเก้า ถนนพังงา ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต โรงแรมสร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อายุประมาณ เก้าสิบห้า ปี ได้รับการออกแบบและก่อสร้างจากช่างฝีมือชาวปีนัง มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามในรูปแบบสไตล์ชิโนโปรตุกีสผสมผสานกับจีนนั่นเอง โดยทางโรงแรมได้เป็นสถานที่ถ่ายทำสำหรับซีรีส์ชื่อดังอย่างเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ สำหรับใครที่เป็นแฟนหนังซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่เลยล่ะค่ะ โรงแรมก็ยังมีห้องพักหลากหลายรูปแบบ โซนสีน้ำเงินหรือโซนคหบดี หรูหรากว้างขวาง ห้อง The Memory Junior Suite Room หรือห้องพักทีมสีแดง ดอกโบตัน ห้อง The Memory Deluxe Room ตกแต่งไปด้วยสีแดง และห้องโซนสีเขียวหรือโซน Craftsman บอกเล่าเรื่องราวของช่างฝีมือต่างๆ ห้อง The Memory Superior Room นั่นเองค่ะ ค่ะ และทางโรงแรมนะคะ ก็ยังมีห้องอาหารสุดคลาสสิก ตกแต่งไปด้วยโทนสีน้ำตาล ให้ความอบอุ่นแก่ลูกค้าที่มานั่งทาน โดยจะเป็นการจิบน้ำชาหรือทานอาหารนั่นเองค่ะ ไฮไลท์จุดเด่นนะคะ ก็จะอยู่ที่ห้องนี้ค่ะ จะเป็นโคมไฟสีแดงนะคะ ที่ตกแต่งไปด้วยความสวยงาม มีโครงสร้างที่เป็นไม้นะคะ มีความแข็งแรง จุดเด่นคือการคงที่เปิดโล่งกลางบ้านและชิมแจ้หรือบ่อน้ำบาดาลรองรับน้ำฝนนะคะ ทำให้พื้นที่ในตึกสว่างและอากาศถ่ายเทเย็นสบายนั่นเองค่ะ โดยทางโรงแรมนะคะ ได้รับการออกแบบเป็นอาคาร สอง ชั้น สาม คูหา ตัวกำแพงก่ออิฐถือปูน โดยเน้นการตกแต่งด้วยการเพิ่มลวดลายไว้บนบริเวณเหนือบานประตู บานหน้าต่าง หัวเสา ฝาผนัง ช่องลม และรูปกรงชั้นดาดฟ้า เพื่อเพิ่มความวิจิตรสวยงามให้กับตัวอาคารมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางโรงแรมก็ยังมีสถานที่ถ่ายรูปอีกมากมาย สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวภูเก็ต เราขอแนะนำ The Memory at OnOn Hotel ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่จะมอบประสบการณ์สุดพิเศษให้กับท่านนั่นเองค่ะ